อันนี้หนักแล้ว อันนี้หนักแล้ว ของหนักของหนัก โอ้โหปีนี้ลูกศิษย์ลูกหามาฟ้าปีที่แล้วยังยังไม่เยอะปีนี้เยอะแล้วปีหน้าเยอะยิ่งกว่านี้อีก ปีที่แล้วก็ยังไม่เท่าไหร่พอปีนี้ วันนี้
วันนี้
เป็นวันมงคล
เป็นวันมงคล
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มา
ได้มา
ที่วัด
ที่วัด
ศรีสุทธาวาส
ศรีสุทธาวาส
วัดเลยหลง
วัดเลยหลง
จะได้มานำสัตว์ได้นำ
จะได้นำ
ทั้งสัตว์บก
ทั้งสัตว์บก
สัตว์น้ำ
สัตว์น้ำ
มีเต่ามีปลา มีหอย
มีหอย
จะได้ปล่อยยังแหล่งน้ำ
จะได้ปล่อยยังแหล่งน้ำ
ขอบุญกุศลนี้
ขอบุญกุศลนี้
จงนำส่งให้
จงนำส่งให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
จงมีแต่
จงมีแต่
ความสุข
ความสุข
ความเจริญ
ความเจริญ
ความก้าวหน้า
ความก้าวหน้า
ขอบุญนี้
ขอบุญนี้
จงนำส่งให้
จงนำส่งให้
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมในายเวร
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
เมื่อท่านได้รับแล้ว
เมื่อท่านได้รับแล้ว
ให้ท่าน
ขอให้ท่าน
ขออัดอโหสิกรรม
ขออโหสิกรรม
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
ให้กับข้าพเจ้าทั้งหลาย
แต่
ตั้งแต่
บัดนี้
บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
และขอให้
และขอให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีแต่ความ
มีแต่ความ
เจริญรุ่งเรือง
เจริญรุ่งเรือง
ทำมาหากิน
ทำมาหากิน
เงินเงินเงินทองทอง
เงินเงินทอง
ไหลมาเทมา
ไหลมาเทมา
เงินเต็มบ้าน
มีเงินเต็มบ้าน
เต็มกระเป๋าเรา
เต็มกระเป๋าเรา
นับตั้งแต่
นับตั้งแต่
บัดนี้
บัดนี้
เป็นต้นไป
เป็นต้นไป
บุญกุศลนี้
บุญกุศลนี้
ขอนำส่งให้
ขอนำส่งให้
สรรพสิ่ง
ทุกสรรพสิ่งทั้งหลาย
จงเป็นพยาน
จงเป็นพยาน
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ทำบุญในวันนี้
ทำบุญในวันนี้
ตั้งจิตนะครับ ขออุทิศให้ญาติพี่น้องคนไหนก็